สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ก็หลังจากที่เมื่อเช้าเราดูไร่ละพันผ่านไป ช่วงบ่ายนี้มาดูไร่ละพันสองพี่น้อง อันนี้คือไร่ละพันสองพี่น้อง เนี่ยสภาพเนี้ย นอนรอ <laughs> นอนรอรถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็คือ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าแพง ก็คือว่ามันผมก็ว่าแพงเหมือนกันแหละพี่น้องไร่ไร่ว่าไร่ละพันแพงแล้ว อ่าตอนนี้นี่ไร่ละพันสองพี่น้อง อันนี้นี่ไร่ละพันสองอืมแพงแพงขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ มัน มันอยู่ที่พื้นที่อะเนาะ เราก็พูดยากเพราะว่าเราก็ไม่มีรถเกี่ยว เอออันนี้ในเขตไอ้มุกดาหาร โซนใกล้ๆอำเภอหนองสูงพี่น้อง เออแถวนี้นี่มีแต่ไร่ละพันทั้งนั้นพี่น้อง เออแต่แปลงนี้มันเป็น แปลงข้าวล้มพี่น้อง ข้าวล้มเออเขาก็เลย ไอ้ขอ พันสอง ก็คันเดิมเมื่อเช้านี่แหละ เออก็ไม่ไปไหนมาไหน ก็ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> ก็มี เอฟ ซี บอกว่าคอมเมนต์มาบอกว่าก็ กะจะเอาให้รวยเลยใช่ไหม <laughs> ก็ไม่เห็นว่าเขาจะรวยนะพี่น้องขนาดไร่ละพันก็ไม่เห็นว่าจะรวยนะ เออ <coughs> คันนี้ก็เพิ่งจะออก ปีนี้ปีแรกพี่น้อง ยังใหม่ๆซิงซิงอยู่เลยเนี่ย ค่อยเป็นค่อยไป คือว่าแล้วเนาะมันใครๆก็อยากเกี่ยว รถเกี่ยวน้อยทั้งหมู่บ้านนะพี่น้องทั้งหมู่บ้านนี่ บ้านผมนี่ มีแค่สามคันพี่น้อง เออมีแค่สามคัน อันนี้ก็คันนี้เป็นคันล่าสุดเพิ่งออกปีนี้เออส่วนอีกไอ้สองคันก็ ออกได้สองสามปีแล้วแหละ เออก็คือว่าล่ะบอแบบ ไม่ได้หยุดนะพี่น้อง บ่ได้หยุดเลย <coughs> ไม่ได้หยุดเลย ผมถามนี่ ผมถามเขาว่าเกี่ยวถึงตีไหน เขาบอกว่าเกี่ยวสอดแจ้งเขาว่า <laughs> โอ้ยแบบ ขนาดเกี่ยวสอดแจ้งนะ แต่ก็คือว่าเราคือคูโบต้ามันช้าเนาะเออคูโบต้ามันช้า แต่สำหรับใครที่ มีทุนก็ ถ้าเอารถเกี่ยวมามุกดาหารนี่แถวแถวโซนอำเภอหนองสูงนี่พี่น้อง อำเภอหนองสูงนี่แถวแถวนี้นี่ โอ้ยผมว่า ถ้าเป็นรถเกี่ยวแถวภาคกลางมานี่ แล่นข้าวเดียว เออแต่อันนี้มันมันก็คือว่าแล้วมันบางทีก็มันมันกัดไห้ว่านั่นไหนล่ะคือ มันก็อยู่ที่เจ้าของนาด้วยแหละ เออคือ หืมเป็นยังลำบากเนี่ย เขาติดข้อ <coughs> คือเมื่อเช้านี่ มันจะมันมีคนจะมาแซงคิวด้วยนะพี่น้องเออมันมีคนสิมาแซงคิว บอกว่า ถ้าเกี่ยวให้เขาก่อนเนี่ยเขาให้ไร่ละพันห้าวะสัน โอ้ยโพดโพ่พี่น้องเอ้ย ขนาดไร่ละพันเนี่ยว่าแพงแล้วนะมีคนมาให้ไร่ละพันห้าอีกอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโอ้ยเขาจะเขาจะให้แพงไปเพื่ออะไร ขนาดไร่ละพันนี่ก็มันกำไรขี้แตกแล้วนะพี่น้องเออกำไรขี้แตกแล้วอะ แบบ ไม่รู้จะกำไรไปถึงไหนน่ะ เออ คือผมถามไอ้ลูกน้องรถเกี่ยวเจ้าของรถเกี่ยวอ่ะเขาบอกว่า ไม่ต้องเอาหลายดอกปีหนึ่ง <coughs> เอาแค่ปีละสองร้อยไร่ก็พอ อ่าปีละสองร้อยไร่ก็พอเออก็สองแสนนะพี่น้อง รถนี่บ่มีโทรม อืมรถนี่ไม่โทรม แต่ถ้าไร่ละหกร้อยนี่ต้องต้องไร่ละพันขึ้นไปเออแต่อันนี้นี่ ก็ต้องไปเอาหลายไร่ดอก เออ เอาแค่ปีละสองร้อยสามร้อยไร่เออข้าวนาปีแถวละแวกหมู่บ้านใกล้เคียง ก็พอแล้วอยู่ได้แล้วเออแบบนี้นี่โอ้ย มีแต่รวยกับรวยพี่น้อง เออ แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะรวยนะ <laughs> ก็พอๆกัน เออ ก็ เขตพื้นที่ไหนหรือว่าบ้านไหนอำเภอไหน ที่ให้แพงกว่านี้มีไหมพี่น้อง แปลงนี้นี่พันสองพี่น้องเลย เบิ่ง แปลงพันสอง เนี่ยข้าวล้มแบบนี้เขาขอพันสอง เออก็ไม่รู้ยังไง ก็ทำใจกันไปพี่น้อง ทำใจเราไม่มีรถเกี่ยวเนาะ เออ ก็ดูเอาพี่น้อง ไร่ละพันสอง เกี่ยวดีวะพี่น้องไร่ละพันสองเกี่ยวเหมือนไร่ละหกร้อยไหม <coughs> เบิง แถมเจ้าของนามอบข้าวให้อีกนะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ดีซ้ำไหนเนี่ยเจ้าของนามอบข้าวให้พร้อมอ่ะ อ่า รถเกี่ยวนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเกี่ยวแบบง่ายๆนะมีแบบ หวานเจี๊ยบน่ะ เออมอบข้าวให้อีก ผักปันยัง ประมาณว่า ถ้าจะบอกว่าชาวนาจนนี่ก็ <laughs> มันก็ มันอาจจะย้อนแย้งเนาะเอออันนี้พูดถึงว่าแถวอำเภอหนองสูงนะพี่น้องนะ เออแถวอำเภอหนองสูง แต่แถวอำเภออื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ เอาดูเอาพี่น้องไร่ละพันสอง มีใครให้แพงกว่านี้ไหม <laughs> ฮะโอเคพี่น้อง เอ่อจังหวัดไหนให้แพงกว่านี้มีอีกไหมพี่น้องพันสองคอมเมนต์มาบอกด้วย โอเค ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าซ้ำนี่ละ